ที่นี่คือร้านค้าปลีกค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ชื่อจตุรนต์เหลืองสว่างนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการที่สหแสงชัยมาร์เก็ตทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธงฟ้าประชารัฐ ชิมช็อปใช้ วันนี้ก็จะเป็นเราชนะและ ตอนนี้ 10 โมงฮะ คนต่อคิวเยอะมากเลย
วันนี้ประมาณกี่ร้อยราย
วันหนึ่งประมาณ 500-600 รายครับ บางทีเครื่องมันช้าบ้างแห้งบ้าง มันก็จะต้องต่อคิวแบบนี้แหละ
ก็เลยคิดดัดแปลงกรรมวิธี
ก็พยายามที่จะ บริการให้ลูกค้าเราสบายมากที่สุด
แต่ต้องไม่ผิดกฎหมาย
ถูกต้องครับ ก็ต้องตามจุดประสงค์ของรัฐบาล
เป็นไงฮะ
ก็อย่างเงี้ยสิทธิ์ธงฟ้าก็700 บาท เขาก็จะใช้700 บาท แล้วก็ตรงนี้เป็น เขาเขียนว่าสิทธิ์เราชนะ ตังเขามีอยู่ 2,100 เขาก็ใช้ 2,100 ก็ดึงออกมาหมด ก็จะเอาตรงเนี้ย อันนี้แบงค์700 อันนี้ แบงค์2,100 ก็สามารถไปใช้ได้เลย แต่เราจะไม่ทอน
อยู่ตำบลรังนกค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ก็อยากขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างบ้านๆอย่างพวกเราอะค่ะ
ก็เอาสินค้ามาคิดเงิน พอคิดเงินเสร็จปุ๊บ แคชเชียร์ผมก็จะบอกว่าทั้งหมดกี่บาท สมมุติว่ามันออกมา 2,000 บาท แล้วเรามีคูปองเงินสดเมื่อกี้ 700 บาท ลูกค้าก็จะต้องเติมเงินสดอีก 1,300 ไม่มีการทอนตังครับ สุราบุหรี่อย่างเงี้ยซื้อไม่ได้ครับ
สองอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ฮิตก็อันดับหนึ่งก็น่าจะข้าวสาร ข้าวสารกับน้ำมันพืช น้ำตาลทราย ผงซักฟอก ปรับผ้านุ่ม แล้วก็ผงชูรสนี่ก็ขายดี เครื่องครัวนี่แหละขายดี ที่นี่ขายปลีกขายส่งครับ ก็จะมีลูกค้าซื้อไปขายต่อด้วย ไปล็อกเครื่องครัวจะเห็นคนจะมีน้ำมันพืช มีเครื่องปรุง มีซอสปรุงรสพวกนี้ครับ กะทิกระปากระป๋องของแห้ง มี800 คุณป้าซื้ออะไรมั่งครับ แล้วจะเอาอะไรเพิ่มไหม มีข้าวสารอีกเอาไหม
เนี่ย
น่ะได้ครบยังไม่รู้เนี่ยในเนี่ย
อ๋อ
เอาเครื่องคิดเลขกดดูครับ
เดี๋ยวให้เขาจะเอาเครื่องคิดเลขกดดู
โอเค
บ้านอยู่ไหนอะ
อยู่คลองกระเชนค่ะ
บ้านอยู่
นี่เขาเรียกว่า fast moving consumer goods เป็นของใช้ในครัวเรือนที่ลูกค้าใช้กันประจำอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยการที่เรามีใช้เราชนะเนี่ย มันทำให้ลูกค้าซื้อเยอะขึ้น สมมุติว่าบ้านนึงเคยซื้อน้ำมันพืช 3 ขวด วันนี้อาจจะซื้อยกลัง บางทีอาจจะซื้อข้าวสารเนี่ย15 โล บางถ้าเกิดว่ามีเราชนะก็ซื้อ45 โล ซื้อเยอะขึ้น วอลลุ่มมากขึ้น เคยซื้อ10 ซองก็ซื้อ20-30 ซอง
มันทำให้เกิด
ก็เศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนนะครับ ยอดขายก็ดีขึ้น ผมก็จ้างงานมากขึ้น เนี่ยฮะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังลูกค้าเนี่ย สมัยก่อนถ้ามี300ก็ซื้อกระสอบเดียว ถังเดียว วันนี้675 700ซื้อ3กระสอบ เอ้ย ซื้อ3ถัง ก็ซื้อเยอะขึ้น แล้วก็ต้องมาตุนสูงๆเงี้ยครับ เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีที่นี่
ข้าวสาร
ข้าวสาร น้ำตาล น้ำมัน อันนี้ซื้อไปขาย นี่ก็แม่ค้าซื้อไปขายต่อ
แสดงว่าแม่ค้าในหมู่บ้านก็ขายดีตามไป
อ๋ออยู่ร้านแก้มกูลหัวดงจังหวัดพิจิตรคึกคักดีค่ะลูกค้าเยอะกว่าเดิม ใช่ ซื้อต้องซื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะ <chuckles> เอาบัตรประชารัฐมารูด ใช่มารูดค่ะ
นี่คือสินค้าที่ ขายดี นอกจากปัจจัยสี่
ก็เรื่องดูแลตัวเอง
เนี่ย เริ่มดูแลตัวเองแล้วนะฮะหลายคนเริ่มอยากสวยอยากงามแล้ว
สำหรับคนที่ซื้อสินค้า
นี่คือ
ในชีวิตประจำวันครบละ
มุมเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเนี่ยอีกฝั่ง
เอาไปกินแล้วเอาไปขาย
เอาไปกิน
เอาไปกิน
จ้ะ
กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
บ้านหลานเยอะ
อ๋อหลานเยอะแล้วยายได้บัตรเราชนะป่ะเที่ยวเนี้ย
อ๋อมีแบบสวัสดิการจ้ะ
สวัสดิการ
จ้ะ
ได้บัตรสวัสดิการ
จ้ะ
นะฮะ ก็จะใช้คูปองเลยนะเพราะว่าถ้ามัวใช้บัตรประชาชนเสียบมันมีแค่เครื่องเดียวใช่ไหม
ใช่
มันมีเครื่องเดียวไม่ทันนี่คือสินค้าที่เริ่มขายดีหลังจากปัจจัยสี่มีครบแล้ว
ใช่ฮะ
ถ้วยถังกะละมังหม้อ